ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ดิฉันคุณแดงค่ะ จะมา พูดถึงประโยชน์ของ RD สองห้าห้าหนึ่ง ที่เราได้ ทำการทดลองแล้วนะคะ และ ได้ทำการวิจัยแล้วจาก ดร.กร สุขเกษมนะคะ ในชีวิตประจำวันของ ชีวิตเกษตรกรนี่ สำคัญนะคะ ซึ่ง ในการปลูกพืชแต่ละครั้ง มันจะประกอบไปด้วยดิน นะคะ น้ำและต้นพืช ซึ่งสามอย่างนี้จะมีความสัมพันธ์กันมาก แต่สารเสริมบำรุงพืชตัวนี้นะคะ จะช่วยท่านได้นะคะ เดี๋ยวจะแยกเป็น ภาคเป็นข้อๆไปนะคะ ถ้าท่านผู้ชมต้องการที่จะบำรุงดิน สามารถใช้สารเสริมบำรุงพืช RD สองห้าห้าหนึ่ง นี้ กับปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยอินทรีย์อย่างอื่นก็ได้นะคะ สามารถใช้ร่วมกันได้ และค่อยๆสังเกตอาการ ของดิน ไปเรื่อยๆอย่างช้าๆนะคะ เหมือนเป็นการทดลองเหมือนปรับสภาพดินนะคะ เดี๋ยวท่านเกษตรกรลองลองใช้ดูก็ได้นะคะ ซึ่งซึ่งถ้าใช้สารเสริมตัวนี้แล้วเนี่ย ดินของ ท่านเกษตรกรที่เสื่อมจากการใช้สารเคมีเยอะก็ดีนะคะ สามารถปรับสภาพดิน ให้ร่วนซุย มีออกซิเจนในดินเยอะนะคะ ซึ่งซึ่งเป็นอาหารของพืช ที่สำคัญมาก ต้นพืชจะต้องปลูกลงดินใช่ไหมคะ ถ้าดินดีนะคะ ต้นพืชก็จะเจริญงอกงามค่ะ แต่ถ้าท่านเกษตรกรที่มีชีวิตเกี่ยวข้องในการทำมาหากินเกี่ยวกับทางด้าน เอ่อ เลี้ยงสัตว์น้ำเพื่อเป็นเศรษฐกิจ ในชีวิตประจำวันเพื่อเป็นรายได้นะคะ เมื่อใช้ RD สองห้าห้าหนึ่ง เทลงไปในน้ำ สามารถจะปรับสภาพจะเป็นสระน้ำก็ดี บ่อน้ำก็ดีนะคะ เป็นบ่อเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลานะคะ บ่อเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาหรือ เลี้ยงปลาเพื่อเป็น รายได้นะคะ เป็นปลาสวยงามนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ สามารถที่จะใช้ตัวนี้เทลงไปในสระเลยก็ได้ เพื่อปรับสภาพให้ออกซิเจนในน้ำเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นนะคะ เมื่อเมื่อออกซิเจนในน้ำมีมีมาก น้ำก็จะไม่เสีย พืชที่สัตว์ที่อยู่ในน้ำและพืชที่อยู่ในในในน้ำเนี่ยจะเจริญงอกงามและมีคุณภาพนะคะ ปลาที่ท่านเลี้ยงเพื่อเป็นพืชเอเป็นรายได้เศรษฐกิจจะมีผิวมีสีที่สวยงามนะคะ มีร่างกายที่สมบูรณ์สวยนะคะ รายได้จะดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำอย่างไรก็ได้ที่ทำให้รายได้ของท่านดีขึ้นท่านลองใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ และสำหรับใช้กับพืชนะคะ อันนี้จะแยกเป็นหัวข้อจากหัวข้อดิน หัวข้อน้ำและพืชนะคะ ต้นพืช สามารถที่จะรับสารเสริมบำรุงตัวนี้ได้อย่างดีนะคะ โดยจะรับได้ทั้งทางรากและการฉีดพ่นทางใบ สารเสริมบำรุงพืช RD สองห้าห้าหนึ่ง นี่มีประโยชน์มากเลยนะคะ สามารถจะทำให้ต้นพืชไม่แคระแกน เจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์ แข็งแรง ไม่มีแมลงรบกวน ถึงจะมีแมลงรบกวน แต่การเจริญเติบโตนี่สามารถเป็นไปได้ดี และต่อเนื่องนะคะ จนได้ผลผลิตสำหรับนาข้าว นาข้าวและต้นทุเรียนหรือพืชต่างๆ สามารถที่ว่าจะเพิ่มผลผลิตได้เลยนะคะ แต่การสังเกตที่เราได้ใช้เนี่ย เราต้องสังเกตไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลผลิตก็ดีนะคะ ทางพืชทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชใบบางหรือพืชที่มีความอายุยืนก็ดีนะคะ สามารถใช้ได้หมด ต้นพืชที่เสื่อมโทรม สามารถปรับสภาพให้คืนสู่ชีวิตที่ดีได้นะคะ ท่านไม่ต้องกลัวว่าท่านจะไม่ประสบผลสำเร็จในการใช้กับต้นพืช เพราะจากประสบการณ์ที่ผ่านมา ดิฉันใช้กับเมล่อนค่ะ ซึ่งได้ทดลองถึงสามครั้ง ประสบผลสำเร็จค่ะ ทุกครั้งที่ใช้ เราจะทำการทดลองไปเรื่อยๆ ในอัตราส่วนของ RD สองห้าห้าหนึ่ง ตั้งแต่ สอง ซีซี สาม ซีซี ห้า ซีซี นะคะ แต่ที่ดีที่สุดคือ สาม ซีซี ค่ะ สำเร็จนะคะ สาม ซีซี เพื่อ เพื่อที่จะได้นำสิ่งที่ดีมาบอกต่อให้แก่ท่านผู้ชม ได้รับรู้นะคะว่าเราได้ปรับเปลี่ยนการทดลองไปเรื่อยๆ และดูอาการสังเกตไปทุกวัน จนได้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับท่านแล้วค่ะ คืออัตราการใช้แบบมาตรฐาน สาม ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ ใช้ฉีดพ่นทางใบ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะคะ จะไม่เจาะจงว่าเป็นพืชชนิดใดบ้าง ทุกชนิดนะคะ ในเมื่อต้นพืชมีชีวิตที่ดี เราก็มีสุขภาพที่ดีพร้อมๆกันไปนะคะ อย่าลืมนะคะว่าอัตราการใช้มาตรฐานที่เราได้ทำการทดลองและประสบผลสำเร็จคือ สาม ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ ท่านผู้ชมคะ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวจะขอนำเสนอประโยชน์ของ RD สองห้าห้าหนึ่ง เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้การทดสอบและการทดลองใช้ที่ดิฉันได้นำเสนอมานี่ ขอให้เป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ถ้าท่านสงสัยจะสอบถามรายละเอียด เชิญได้นะคะ เรายินดีแนะนำนะคะ แนะนำสิ่งที่ดี ด้วยเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ หก เก้า ห้า สาม ศูนย์ คุณแดงค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ
ไฟในใจไม่เคยมอดลง แต่ยังคงลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกิน ต้องเดินบนเส้นทาง ตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา